เอาล่ะครับผมสายเติมคุณภาพทั้งหลายนะฮะ หากใครกำลังหาร้านเติมเกมที่คุ้มค่าและปลอดภัยแล้วก็เราขอแนะนำ Overtopup นะครับผมสำหรับใครที่ต้องการจะเติม coin ใน Ultimate Team นะผมสำหรับ FIFA 22 นะครับผมร้านนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีเกมกีฬาอื่นๆอีกครับ ไม่ว่าจะเป็น FIFA Mobile UFC และ NBA นะครับผมแน่นอนว่าร้านนี้ถ้าเติมกับเขาเนี่ยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมผู้ชมหากสนใจลิงก์อยู่ทางด้านล่างเลยครับ โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกม WWE 2K22 My Rise กันใน part ที่ 32 นะครับผม อยู่กับทางด้านของอสูรร้าย yuujiro เหมือนเดิมนะครับผม part ที่แล้วนี่ตกใจมากเลยครับผม เอ็ดดี้มาจากไหนไม่รู้ครับผม มันเป็นการกระทบกระเทือนของทางด้านศีรษะของ yuujiro นะฮะ ก็เลยเห็นภาพหลอนนะ เห็นเรไปเอ็ดดี้แต่ได้เห็นเอ็ดดี้ในเกมก็รู้สึกดีใจ มาดูดีกว่าครับผมวันนี้มีเนื้อเรื่องอะไรรอเราอยู่กันบ้างนะครับโอเค เรามากันที่ห้องทำงานของอดัมเพียสนะฮะ แต่ว่าคนที่ผมอยากจะคุยคือคนนี้ฮะ คอริคลายเดี๋ยวไปดูกับเขาซิว่าจะไหว้วานให้เราทำอะไรอีกนะฮะ
Somehow, complaints about you stealing and hiding Drew Gulak's boots in every arena have reached
ไม่รู้อะไร นะ มันมีเกี่ยว กับ complain มาน่ะ ว่าคุณน่ะ ไปขโมย รองเท้าของดรูกูแลกแล้วก็ไปซ่อนไว้ทั่วทั้ง
me.
arena เลยอะ
This is so not what I signed up
เรื่องนี้ มันมาถึงฉันนะ
Can you please just settle whatever dispute you have in the ring?
นี่เป็นเรื่องที่ฉันถูก จ้างมาให้ต้องแก้ไขนะ ได้โปรดคุณช่วยแก้ปัญหาเนี้ยไม่รู้ว่าจะที่ไหนยังไงก็ได้หรือบนเวทีก็ได้กับกูแหลกหน่อยได้ไหมฉันไม่ชอบให้มี complain แบบเนี้ยได้ครับ จัดการกระทืบไอ้เจ้าอดีตปรมาจารย์ของเรานะผมในการที่เราเอารองเท้ามันไปซ่อนใช่ไหมได้เดี๋ยวมึงเจอกู
And here's a superstar that has all the tools to be one of the biggest names this business has ever seen.
สวัสดี ครับปรมาจารย์กูแหลก กับรองเท้าที่หายไปของ เขานะวิ่งมา superkick ก่อนเลย
I'm not ready to crown him as the next big thing just yet, but his performance in this match could sway me.
บอกว่ากูเอาไปอย่างนั้น เหรอ ฮะ แน่จริง ก็หาให้เจอสิเหมือนที่
You're not the only person to be looking to convince tonight.
ตอนนั้นให้ฉันหา จุดอ่อนของตัวเองไงที่แท้แกนี่แหละคือจุดอ่อน
And what can you say about Drew Gulak other than he's a man who has dedicated his entire life to mastering wrestling?
ซบหน้าแม่งสักที นึง มานี่อาจารย์ เตรียมตัวหลับไป
He's a no-frills competitor who is all about substance in the ring.
หลับไปคามิ โกเยนะฮะถ้าเมื่อกี้ผมไปเจอชื่อมันมาแล้วท่าแทงเข่าเนี่ย
Even I have to admit, Gulak's knowledge of grappling is staggering.
<laughs> คามิโกเย
But it's that incredible mind for wrestling that makes him a constant threat to any superstar that crosses his path.
มานี่อีก ชอบ ลุกเหรอกระ ทืบ กระทืบ ตอนนี้โอ๊ยทำไมแกเปลี่ยนไปเมื่อก่อนแกไม่ใช่คนอย่างนี้ฉันเข้าสู่ด้านมืดแล้วเพราะฉะนั้นแขนแกก็ไม่ต้องมีแขนเอาไว้สอนคนอื่นแบบ
Oh,
หลอกลวงเนี่ย
and Drew Gulak isn't being given any room to recover.
โอ๊ ยไม่ต้องมีกระโดด
Gulak has to start trusting his instincts at this point.
ทิ้งเข่าใส่หลังไปอีกครับผมโอ้ โห ขออนุญาตนะจ๊ะกูแหลกยกขึ้นมาอีกฮะรองเท้าไม่มีแล้วขึ้นมาปล้ำไม่ได้อย่างนั้นเหรอเอาขวาไม่โดนขวาไม่โดนวิ่งมาซุปเปอร์อุ้ยไม่โดน
Gulak sidesteps.
อะไร
Good chance for him to regain his wits.
superkick เต็มปากโดนแล้วเจ้าค่ะจับต่อเนื่องเลยครับผมอย่า
Tying up the legs now.
หลับอย่าหลับมา นี่
Oh, looking for the surfboard.
surfboard ดัดขึ้นมาแล้วเป็นโอ้โห Wicked Scissors ไปอีกครับผม
Oh, face first. Good night.
อย่าลืมครับผมท่า combo ต่อเนื่องของเราฮะซอยเท้าและชินชัดสา
Kinshasa.
บอกเลยว่าอะไรที่เกี่ยวกับการเตะเตะต่อยต่อยเขานี่มี
A well-timed dodge.
ครบฮะ yuujiro หลบได้สวยแล้วโอ้โห backstabber ไปอีกฮะ
He must have had that scouted. Double knee backbreaker. And he's taking
กระทืบหน้า เสร็จปุ๊บ ไหน อุ๊ย แม่งแก้ว่ะ จับเป็น Dragon Screw โหหักขาเราได้ กะจะใส่ Black Mass ซะหน่อยได้ ไม่ยอมอย่างนั้นก็
Yeah, Gulak able to stop that surge dead in his tracks.
โดนแน่ ยกขอบคุณมากเลย ยกก็ศอกครับศอกดีครับผมศอกเข้าไปอีก
Turn that around.
ไปง่ายล่ะมึนไหมล่ะมึนเสร็จปุ๊บขออนุญาต RKO เรียบร้อยครับผมนี่ไงกระทืบหน้าแม่งซ้ำไปเลยเสร็จ
We are witnessing the beginning of the end.
อย่าขัดขืนในพลัง ของอสูร ยกหน้ามันขึ้นมาครับผมเสร็จปุ๊บ Black Mass หลับจนชาติหน้า จบเลยแล้วกันจบเลยแล้วกันไม่ใช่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 จบอย่างนี้เดี๋ยวลงมาก่อน นั่นแหละ ชาร์จจักระทั้งหมดที่มีไปที่มือข้างขวานะครับผม Black Chidori หรือที่เราเรียกกันในนามว่า Superman Punch โอเคทีเดียวกดแม่งเลยแล้วกันดูถูกครับดูถูก1 2 3โอ้โหแปลว่า Superman Punch แรงจริงนะเนี่ย นี่ Superman Punch ทีเดียวน็อกเลยครับผมกูแหลกไหนบอกว่ามันเก่งนักเก่งหนาไงจะมาดูจุดอ่อนกูเองนั่นแหละคือจุดอ่อนคุณคือจุดอ่อน ผู้ชนะวันนี้ก็ยังคงเป็นอสูรร้าย yuujiro นะครับผม จบไปอีกในเรื่องครับผม Hide and Seek ซ่อนแอบนะครับผมก็ได้กระทืบไอ้กูแหลกไปแบบสบายๆได้โปรดหยุดเถอะฉันต้องการรองเท้าของฉันนะฉันไม่อยากจะออกไปปล้ำโดยที่เท้าเปล่าแบบนี้น่ะ <laughs> ชนะฉันไม่ได้ก็หารองเท้าต่อไปแล้วกันนะจ๊ะนี่คือของขวัญจากอสูรยังไงล่ะโอเคในเรื่องนี้น่าสนใจครับผมต่อที่อันนี้เลยแล้วกันนะทัวร์นาเมนต์ King of the Ring เนี่ยกำลังจะถูกจัดขึ้นมาแล้วนะสนใจที่จะเข้าร่วมหรือเปล่าล่ะนายอยากจะได้มงกุฎและกลายเป็นราชาปีศาจหรือเปล่าล่ะ ราชาปีศาจราชาอสูรอย่างนั้นเหรอหุ้ยน่าสนใจฉันเอาฉันชอบอยู่แล้วนะที่จะได้รับการชัยชนะทุกๆอย่างอ่ะเพราะฉะนั้น ใส่ชื่อผมลงไปเลยผมร่วมด้วย เยี่ยมยอดแต่ว่านายยังเข้าร่วมตอนนี้ไม่ได้หรอกนะถ้านายอยากจะเป็น1ใน8ซูเปอร์สตาร์ของทัวร์นาเมนต์เนี้ยนายจะต้องเอาชนะแมตช์ qualify ให้ได้ก่อนนะซึ่งคนที่นายต้องไปเจอนั่นก็คือโดมินิกมิสทีริโอ oh my god มันเพิ่งพูดแป๊บที่แล้วว่ามันอยากได้กูจัดไป <laughs> I have my work cut out for me เดี๋ยวผมจัดการเอง I shouldn't have to qualify ผมไม่เห็นระดับผมไม่เห็นจำเป็นจะต้องมานั่งอยู่ในรอบคัดเลือกอะไรเลยมาเดี๋ยวกูจัดการเอง เดี๋ยวผมจะให้งานทุกๆอย่างผมจัดการได้สบายอยู่แล้วน่ะแต่ว่า จริงๆมันไม่มีทางลัดเลยไงเนี่ยไม่อยากเจอกับไอ้กระจอกนี่เลยนะบ้าจริง เอาละครับผมเนื้อเรื่อง King of the Ring นะครับผมมีอีกเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะไปลุยกันเลย เอาละครับผมเริ่มต้นอันนี้ยังไม่ใช่สิอันนี้ต้องเรียกว่ารอบคัดเลือกนะฮะสำหรับทางด้านของทัวร์นาเมนต์ King of the Ring นะฮะ yuujiro ออกมารอแล้วครับผมกับ <laughs> ทายาทรุ่นที่ 2 นะผมของตระกูลมิสซิริโอนะครับผม จากซานดิเอโกแคลิฟอร์เนียนะครับผม ลูกชายนะครับผมของเรมิสซิริโอนะครับผม ก็คือทางด้านของโดมินิกมิสซิริโอนะครับผมมาครั้งที่แล้วมันบอกว่ามันยังอยากจะสะสางกับเราตอนที่เราไปกระทืบพ่อมัน ได้เลยครับผม ถึงเวลาที่แกกับฉันจะมาสะสางกันแล้วตามที่แกโอ้โหไอ้นี่เย็ดเต้บังอาจถีบอสูรเนี่ยก็เนาะต้องโดนอสูรอุ้ยกันได้กันได้ใช่ไหมฮะโดมินิกโดมินิกโดมินิกมึงเอาเข่าไปกินเลย ฮะแค้นที่ฉันกระทืบพ่อแกไว้ part ที่แล้ว อย่างนั้นเหรอแต่ฉันบอกเลยว่าฉันไม่ใช่คนจะมาอ่อนข้อให้หรอกนะ เอานี่ไปกินโอ้โหเอาเข่าแล้วเข่างัดไว้ด้วยครับผมโอ้โห ยังไม่เอ้ยหน่อยแน่หลบมือได้อย่างนั้นเหรอนี่กระทืบแม่งเลยมานี่มานี่โดมินิกกระทืบแขนครับผม
Hyperextend your elbow.
ไม่ค่อยได้เก่งมากเท่าไหร่นะโดมินิกเนี่ยรู้สึก เวียงมาอัด turnbuckle เสร็จวิ่งมาโอ้โหหลบได้เตะขากูอีกโอ้โหใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เหมือนแกจะทำการบ้านมาดีทำการบ้านมาดีเตะเข้าไปสักหนึ่งที Codebreaker ใส่ซะเลยครับผม <laughs> นิ่ง กระทืบครับผมกระทืบ กระทืบมานี่ เสร็จขออนุญาตนะจ๊ะโดมินิกเฮ้ยแก้เหรอโอ้โห Rose Plant ไม่ได้
Able to avert
นี่ไงมึงกูแก้กลับ แก้มาแก้กลับบังอาจแก้ท่ากู RKO แม่ง นิ่งไป เสร็จปุ๊บ ขึ้นและ springboard เป็น 630 senton นี่แหละ โอ้ยังเท่ฮะท่านี้ยังสวย คนบ้าอะไรกระโดดแล้วสปริงตัวหมุนตัวได้สองได้รอบครึ่งอะ่ะ เหวี่ยงไปอัด มานี่ ยกขึ้นมา เสร็จเตรียมตัวเป็น Spanish Fly แบบ Middle Rope ครับผม โอ้โห อย่างสวย กูขึ้นเชือกต่อเนื่องด้วย เอาศอกไปกิน Insane Elbow Drop เข้าไปอีก โอ้โห โดมินิกจะตายแล้วจ้า โดมินิกบอกอ๋อนิ่งซะครับผม นิ่งซะนี้เอาไปกินอีก Arabian Press เข้าไปอีกครับผม โอ้ย เสร็จปุ๊บแกก็ได้เวลาตายแล้วนะโดมินิกนะ อย่างแกเนี่ย Black Mass ทีเดียวก็พอแล้ว กดไปกลับมากัน หนึ่ง สอง สามเอ้าวิพอจริงด้วยว่ะ <laughs> โอ้ยแต่ยังว่าครับผมมันยังเป็นนักมวยปล้ำฝึกหัดอยู่แหละโดมินิกมิสซิริโอเนี่ย ยังต้องใช้เวลาอีกเยอะ แต่ลีลาการปล้ำก็ใช้ได้อยู่นะ ก็พริ้วคล้ายๆพ่ออยู่ แต่ว่าเทคนิคอะไรยังต้องฝึกอีกสักนิดนึงฝีมือการพูดอะไรพวกนี้ด้วยครับผม <laughs> เอาละครับผมจากทางด้านของ Twitter WWE นะฮะ ทัวร์นาเมนต์ King of the Ring รอบที่ 1กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผม ซึ่งผู้เข้าร่วมก็จะมีทางด้านของ yuujiro จะเจอกับทางด้านของ Apollo Crews นะครับผมเชมัสจะเจอกับ Paragon JPS Big E เจอกับเซมิเซนนะครับผม และ Jeff Hardy นะครับผมจะเจอกับ Super King Bro นะครับผมก็คือ Matt Riddle นะครับผม ว้าว น่าสนใจนะ อยู่ที่ว่าเราจะตอบว่าอะไรนะ All Hail King yuujiro ครับผม โค้งคำนับให้กับราชาปีศาจ yuujiro หรือจะบอกว่าเป็นเกียรติมาก ๆ เลยครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการแข่งขันนี้ <laughs> คิดว่ากูจะต่ออันล่างเหรอ อันนี้ เฮ้ย ฉัน การจับที่ยากหน่อยนะอพอลโลที่แกต้องมาเจอกับฉันนะแต่แกไม่มีทางที่จะสู้กับจอมปีศาจหรือว่าราชาอสูรอย่างฉันได้หรอกนะในปีนี้เพราะฉะนั้นก้มหัวกราบเท้าต่อหน้าราชาของแกซะ yuujiro ยังไงล่ะ <laughs> เอ้ยมึงไปกราบตีนตัวเองเหรอนะฮะบ้าหรือเปล่ามานั่งใส่มงกุฎให้ตัวเองก่อนที่ทัวร์นาเมนต์จะเริ่มซะอีกตลกหรือไงฮะแต่ว่าฉันไม่ค่อยแปลกใจหรอกนะเยอะไปแต่ว่าแกเนี่ยไม่อยากจะได้ทางลัดนะแต่ว่าเดี๋ยวฉันจะหาทางลัดให้แกให้ <laughs> ก็คือทางที่แกจะได้ออกจากทัวร์นาเมนต์นี้ยังไงล่ะเพราะว่าแกเจอกับฉันน่ะไม่ง่ายหรอกนะเว้ยเดี๋ยวก็รู้ เอาละครับผมเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ King of the Ring เป็นที่เรียบร้อยครับผมเปิดตัวต่อมาก่อนเลยนะผมนี่ฮะ
The following contest
แมตช์ต่อไปนี้นะครับผมจะเป็นแมตช์สำหรับ 1 ยกเท่านั้นนะครับผมเปิดตัวออกมานะผมมาจากทางด้านของโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับผมน้ำหนัก 174 ปอนด์ครับผม อสูรร้าย yuujiro นี่ดูเวทีซะก่อน โอ้แล้วคุณจะสู้วันนี้ครับผมในรอบแรกโอ้โห หัวเราะยิ้มเยาะมาเลยนะผมน้องเฉาก๊วยของเรานะฮะ จากบิลเวซิสไนจีเรีย น้ำหนัก 241 ปอนด์อพอลโล ครูซ
The King of the Ring tournament kicks off with
มันบอกว่าเราไม่ควรพูดว่าเราจะเป็นราชาก่อนนะฮะ
two remarkable superstars looking to officially begin the long climb to the
แล้ว ทำไมล่ะจะพูดแล้วมันมี ปัญหาอะไร ฉันเนี่ยแหละ
WWE throne. It might only be a first-round match, but both of these superstars know just how much a King of the Ring crown
คือทายาท ราชา อสูรยังไงเล่า กระทืบ ท้องไปเลยเสร็จเตะให้ล้มไปอีกครับผม
could change their careers forever,
กระทืบอุ้ยหลบได้ไว้เฉาก๊วย
and one loss
เฉาก๊วย อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอุ้ยต่อยไม่โดน
could derail that entire quest. No pressure.
เฮ้ยจับโอ้โห shoulder slam แต่กูลุกได้กูเก่งเออ โดนอะไรวะเนี่ยเวียง เฮ้ยแกโอ้ยแกไม่ทันโดนโอ้โหโดนต่อยครับผมต่อยเสร็จทำอะไรวะ
Dangerous position here, guys.
เฮ้ย ใจเย็นนะนั่นมันขอบเวทีจับเป็นโอ้โห
Oh, no, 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 no. Suplex
back suplex กับขอบเวทีเย็ด เค
part of the ring.
เดี๋ยวโอ้โหโดนหนักโดนหนักอยู่ จับ ยกแกไม่ได้แกไม่ทัน
And this might not have a pleasant ending.
เอามาทำอะไรอีกอะ โอ้โหเอากูมาฟาดกับขอบเวทีอีกเย็ดเคอพอลโล
Take a good look at a real life titan, folks.
โอ้โห เรามีโชว์กล้ามอีกเดี๋ยวมึง รอ กูลุกขึ้นได้ก่อน จับเฮ้ยโอ้โหพอจะลุกแม่งจับอัดลงไปใหม่ เสร็จเตะหลังดัดสันดานกูอีก เฮ้ยโอ้โหดัดสันดานไม่หยุดกระทืบอีก
Apollo is going full tilt here.
มึง
Yeah, Crews with power and athleticism.
กูโกรธแล้ว นะจ๊ะกูโกรธแล้วนะ จ๊ะ
He's shown it's not time for lying down.
อสูรโอ้ยโอ้โห เตะกกหูกระสุน
It's time for fighting back.
อสูรไม่พอใจไม่ถูกใจกับสิ่งนี้เลยมันไม่ให้เกียรติอสูรไอ้เปรตนี่มานี่มึง โอ้ยแกอีกเฮ้ยทำไมแกเก่งจังวะ
Crews with a retaliation.
เดี๋ยวโอ้โหเอาหัวกูไปโขกกระเสาอีกเดี๋ยวเขาเอานะเดี๋ยวเขาเอานะโอ้โหทำลายแขน
That'll do some serious damage.
อสูร มือพิฆาตอสูร เดี๋ยว
Just one step ahead.
กูหลบได้ละเตะแม่งต่อยแม่งจับยก นี่ไงต่อยหน้าให้ตื่นหน่อย
A big punch. He's absorbed some damage already.
เสร็จปุ๊บ ขึ้นก็ได้ขึ้น
What are you guys thinking?
นับถึง 7แล้ว เขาเอานะมึงอะแพ้เปล่า
Obviously not about the ref's count, Cole.
ไม่ยอมมึงขึ้นมามึงจะเกินไปหน่อยแล้วนะ
Barely made it back in time.
ฮะอัดกูจนหัวตัวเหลืองเลยเนี่ยไอ้แม่ย้อยหอยนางรมฮะยกขึ้นมา
I didn't think they were going to make it.
surfboard Wicked Sister ครับผม
Good night.
กูจะกระทืบมึงคืนไอ้เปรต
Oh, look at this.
เตะเตะ
Oh, kicks.
เตะดัดสันดานคืนมึงเตะ
Oh, man, good grief. Turn your lights out.
ดัดสันดานคืนหน่อยแน่โอ้โหกระทืบกูเป็นลูกชิ้นเลยเมื่อกี้ หมดความเป็นอสูรร้ายหมดเลยนี่ไง RKO เสร็จขึ้นเชือกนะฮะเตรียมตัวใส่เป็น Swanton Bomb โอ้โหที่อย่างนี้ไม่เห็นแก้ เลย
Apollo isn't being given any room to recover.
จบ แม่งเลยดีกว่าครับผม
Yeah, Apollo needs to reassess his strategy.
ทุบพื้นแล้วอ่ะ เตรียมตัว ปิดบัญชีด้วย Superman Punch โอเค stun อย่างนี้จบฮะ
Apollo is being measured.
จบแน่นอน แก้ท่าไม่ได้มึงก็เตรียมตัวโดนเตะหน้าแข้งไปก่อนครับผมเสริมแรงมาเป็น The Boom โอเคเต็มๆหลับยันชาติหน้าไปมึงฮะไอราชาไนจีเรีย1
You only got one.
2 3เรียบร้อยครับผมตกรอบไปฮะอพอลโลครูส่วน yuujiro นะครับผมก็ชนะได้แล้วผ่านเข้าไปสู่รอบต่อไปของศึก King of the Ring นะฮะ เราจะได้รู้ผู้ชนะที่จะได้เป็นราชาของ WWE ในวันนี้เลยนะฮะ คือถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่โหดมากนะเพราะว่านักมวยปล้ำหนึ่งคนเนี่ย
Got to hand it to our winner, standing tall with her arm raised tonight.
ถ้ามันผ่านเข้ารอบนี่คือมัน ปล้ำต่อกันเลยนะเว้ย ร่างกายจะต้องแข็งแรงมากแต่ว่าอย่างว่าแหละกู
Well, Apollo didn't have it going on here tonight.
เป็น อสูรเพราะฉะนั้น เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บว่ะน้อง เอาละครับผมตอนนี้เราเข้ามาสู่รอบรองชนะเลิศของศึก King of the Ring แล้วนะครับผมนั่นก็จะเป็นทางด้านของ yuujiro จะเจอกับ Matt Riddle นะครับผมและ Paragon JPS จะได้เจอกับ Big E นะครับผมเอาละฮะผู้ชนะของ2คู่นี้จะมาเจอกันเพื่อจะรู้ว่าใครจะได้เป็น King ตัวจริงของศึก King of the Ring ในครั้งนี้นะครับผมวู้สุดยอดเลยครับผม ว้าวมองผ่าน Riddle ไม่ได้เลยนะเนี่ย Call out Riddle เฮ้ยเรียกมันออกมาอย่างนั้นเหรอ Can't look past Riddle อันนี้แล้วกัน โอ้ชนะ2แมตช์ใน1คืนเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่ยากอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ฉันจะมองข้าม Riddle ไม่ได้เลยนะดูเหมือนว่าจะมีเส้นทางที่ค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะในการจะไปได้มงกุฎเนี่ยเฮ้ยไม่น่าตอบอันนี้เลยว่ะน่าจะตอบอีกอันนึงบอกว่า Riddle แม่งกระจอกอันนั้นน่ะน่าจะออกนั้นนะช่างมันไม่เป็นไรพารากอนก็เลยบอกว่า ถ้าเป็นไปได้ขึ้นมาว่าแกสามารถผ่าน Riddle มาได้นะก็ไม่มีโอกาสหรอกที่แกจะได้มงกุฎไปเพราะแกไม่มีทางสู้ฉันได้ในรอบรองฉันรอบชิงชนะเลิศอยู่แล้วนะโถโถ แพ้กูมาจะรู้จะแพ้ไงยังจะปากดีอีกนะ JPS Hey bro take it easy ใจเย็นใจเย็นฉันก็ให้เกียรติแกนะ yuujiro รวมไปถึงทุกๆคนด้วยเนี่ยแต่ว่ามันจะต้องเป็นที่ที่แบบว่าคนเก่งที่สุดเท่านั้นที่จะชนะแล้วก็ได้ทุกๆอย่างไปนั่นก็คือฉันยังไงล่ะนะน้องชาย The King of Bro ไงราชันแห่ง Bros เนี่ยจะต้องได้เป็น King of the Ring ในปีนี้แน่นอนเดี๋ยวก็รู้กัน เอาแล้วครับผม yuujiro ออกมารอแล้วนะครับผมทางด้านของคู่ต่อสู้ของเขานั่นก็คือทางด้านของ The King of Bro นะครับผมราชาแห่งเอ้ยว่าไงพี่ น้อง
Well, a pure thoroughbred,
ว่าแต่เพี้ยนอะไรเงี้ย
a stallion of
นี่ มาแล้วฮะ
WWE, one of the best pure wrestlers in WWE.
โอ้โห เพิ่งเคยเห็นมันเปิดตัวเต็มๆมา
And guys, an original bro.
ชื่อเมื่อไหร่มันจะแนะนำสักทีวะ
And his opponent
bro และคู่ต่อสู้ของเขาในคืนนี้นะครับผม
representing RK Bro,
The King of Bro จากทางด้านของเนวาดานะฮะ น้ำหนัก 260 ปอนด์ แมตต์ริดเดิลหรือในชื่อตรงนี้ก็คือมีแค่คำว่า Riddle ไปแล้วนะครับผม
Welcome to the semifinals of one of the most iconic tournaments in all of sports entertainment,
กรรมการบอกพร้อมแล้วก็ เริ่มปล้ำ เลยครับผม โอ้โห คนดู เชียร์ King of Bro เกลียวโบไม่
the King of the Ring.
ได้ ไม่ได้
We have Riddle taking on a superstar who's starting to pick up some real momentum.
กูเกลียดนักหนาเลยไอ้ พวก เขาเรียกอะไร People Champion เนี่ย
That's right, Michael, and momentum's the name of the game in a tournament like this.
ขวัญใจ มหาชนอย่าง นั้นเหรอฮะ พี่แมตต์ริดเดิล เราก็เคยเจอกันมาเยอะเหมือนกันนะ
Especially when the semifinals and finals are scheduled to happen on the same night.
ขอกระทืบมันอีกสักที นึงมานี่มานี่
It's anyone's crown at this point.
จับหัวมามานี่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 กระทืบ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 
The stomp in every single part of his body.
โอ้ยโอ้ยนายโกรธอะไร ฉันมาหรือเปล่าไม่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 ต้องพูดคามิโกเยคามิโกเยมึงเสร็จกระทืบอุ๊ยหลบ เหรอหลบ
Riddle left him high and dry.
หลบ clothesline ร่วงตกเวทีไปเลยครับพี่แมท
Riddle is fading here. No way.
เสร็จปุ๊บเป็นโอ้โห
Wow, look at that agility. It's like a heat-seeking missile coming at you.
somersault senton ใส่ทางด้านของแม ทธิวไปอีกครับผม
And the explosion occurring ringside.
แมทธิว แมทธิวริดเดิลวันนี้มึงจับมาขึ้นไปบน เวที ไป
Slides back into the ring.
ขึ้นเวทีเสร็จปุ๊บต่อเนื่องด้วยท่า combo ฮะลุกขึ้นมา
I think we know what's coming next.
ลุกขึ้นมา เตรียมตัวเป็น เอ้ยไม่ใช่ นี่ไง forearm smash ครับผม phenomenal forearm กระ ทุ้งไปอีกมึง
Double axe handle.
เสร็จปุ๊บ กระทืบหัว กระทืบหัว เสร็จแต่กระทืบแล้วต้องรู้ครับผมผู้ชม
This is not gonna be good.
เราต้องงัดหน้ามันขึ้นมาด้วยการให้เกียรติครับผม
We know what comes next.
ราชัน Black Mass
Black Mass. Good night.
เต็มปาก เฮ้ย ก็ยังอึดนะ ใส่เต็ม combo แล้วยังแค่เหลือง แต่อีกนิดนึงน่าจะส้มแล้วล่ะเหวี่ยงมา อัด turnbuckle วิ่งมา
Looking worse for wear in the corner now.
โอ้ โหโดนอีกแล้ว
Riddle turns that around.
กู Helluva Kick ไม่เคยโดนเลย
Excellent opportunity for Riddle to shift the momentum.
อุ้ยหลบได้ จ้ามานี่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 
If Riddle was looking for an opportunity to pull a 180,
จะเป็น RKO ท่าของเพื่อนมึงไง
could be it. He's on his heels a bit now.
เสร็จปุ๊บ springboard โอ้โห diving moonsault ใส่เข้าไปอีกฮะ
Yeah, but you can't count anyone out yet. This match could still go
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกระทืบกระทืบ กระทืบ
either way. And Riddle in a bit of danger.
เสร็จปุ๊บเป็น Arabian
And Riddle needs to find that spark.
โอเค มันทำให้ฉันดูแย่แล้ว เพราะฉะนั้น กระทืบนี่ไงกระโดดทิ้งเข่าใส่หัวเข้าไปฮะ
Carefully measured knee drop.
ยัง แกต้องทรมานมากกว่านี้แมท แกต้องทรมานมากกว่านี้บังอาจหลบท่ากูได้ไง ฮะ มานี่ขออนุญาตเตะขาก่อนครับผม
Get ready, gentlemen, for a sight to behold.
ชี้นิ้ว ล็อกเป้าหมายเป็น Panama Sunrise โอ้โห
Sunrise.
ท่านี้จริงๆมันโคตรเท่เลยนะ ผมชอบมากเลย เอาละจบเลยแล้วกันนะผม นี่ไง จักระทั้งหมดที่มีช้าไปที่มือขวาข้างปีศาจ เตรียมตัวใส่เป็น Superman Punch โอ้โห แล้ว stun อย่างนี้ จบด้วยอันนี้แล้วกันนะผม กระบวน ท่าเพลง
Scurrying back to his feet, but he might not know where he is.
ดาบที่ 18 นะครับผม ลุกขึ้นมา ลุกแล้วเป็นคุซานางิโอ้โห วิญญาณออกจากร่างเลยครับผม
Look at Riddle. His lights are off.
เนี่ย his light are off ครับผม วิญญาณออกจากร่างไปแล้วครับผม 2 3 ครับผม โอ้โห
About do it, folks.
เอาแล้วครับผม yuujiro นะครับผมก็เข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ King of the Ring ได้เป็นที่สำเร็จนะครับผม วันนี้เราชนะหนึ่งนักมวยปล้ำที่ก็ค่าพลังสูงมากๆใน SmackDown นะครับผมอย่างแมตต์ริเดลนะครับผม นี่ yuujiro ครับผม
This was as dominant a win as I've ever seen.
อสูรร้ายของเรา อ้าว มันควรจะต้องไปนัดชิงชนะเลิศสี่แล้วทำไมอยู่ๆเข้ามาคุยกับอดัมเพียสเฉยเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวก่อนนะ ดูข่าวก่อน มีข่าวอะไรไหม The Sing ก็ไม่มีนี่ เอ้า แล้วทำไมคุยกับอดัมเพียสเฉยเลยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีอะไร อย่านะ กูอยากได้นะ เป็นราชาอสูรที่กูอยากเป็นนะ อย่ามาทำเนื้อเรื่องบ้าบอคอแตกอะไรมาให้กูไม่ได้เป็นนะไอ้เปรต
I know you just won your match, so I'm not sure if you've heard the latest on Big E and Paragon.
ฉันรู้ว่า นายเพิ่งชนะแมตช์ของ นายนะ และฉันก็รู้ว่านายต้องการที่จะไปเจอไม่ทางด้านบิ๊กอีก็พารากอนถูกไหมอ่ะ ใช่ดิ
What's going on?
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
Well, after Big E beat Paragon, they got into a fight backstage, and he was injured.
พอดีหลังจากที่บิ๊กอีเอาชนะ พารากอนไปได้เนี่ย พอดีพวกเขา
He can't compete tonight
บิ๊กอีอ่ะเขา บาดเจ็บหลังฉากอ่ะเขาก็เลยไม่สามารถที่จะปล้ำในคืนนี้ได้อ่ะหรือในเวลาใกล้อันใกล้เคียงเนี้ย
or anytime soon.
เอ้า เฮ้ยนั่นมันแย่มากๆเลยอ่ะ ทำให้ผมเป็นราชาสิถ้าอย่างนั้นอ่ะใช่ กูก็ชนะเลยดิกูเป็นคนชนะ อยู่คนเดียวที่สามารถปล้ำได้อ่ะ
Okay, so just make me king.
โอเค ถ้างั้นก็แต่งตั้งให้ผมเป็นราชาเลยสิครับ
That's not an option.
อันนั้นมันไม่ใช่ ตัวเลือกอ่ะ
I do have another plan, though, but you're not gonna like it.
คือฉันมีอีก แผนหนึ่งอยู่นะ แต่ว่าฉันคิดว่านายน่าจะไม่ค่อยถูกใจกับแผนนี้สักเท่าไหร่อ่ะ
Are you giving the spot to Paragon?
นี่คุณจะบอกว่าคุณจะให้โอกาสพารากอนนะฮะ มันแพ้แมตช์ก่อนหน้ามานะเว้ย มันไม่ควรจะได้มาเจอราชาอสูรอย่างกูด้วยซ้ำอ่ะ
No, that wouldn't be fair.
ไม่ อันนั้นมันก็ไม่แฟร์เหมือนกัน อ่ะ
I have someone else in mind,
แต่ว่าฉันมีใครบางคน
someone who's a future Hall of Famer but has never been King of the Ring.
อยู่ในใจอ่ะ ใครบางคนที่จะเป็นอนาคตที่จะได้เป็น Hall of Famer อ่ะ
The Viper, Randy Orton.
และเขาไม่เคยเป็น King of the Ring มาก่อนนั่นก็คือ อสรพิษร้าย The Viper Randy Orton นานี้
What?
อะไร
I've been competing in this tournament since the beginning
นานี้ ผมแข่งทัวร์นา เมนต์นี้มาตั้งแต่แรกจนมา
and already wrestled tonight.
ถึงตอนนี้
And Orton gets to just step in fresh and face me?
แล้วอยู่ๆ คุณก็จะเอารอตัน มายัดเข้าไป
And you want to talk about fair?
ในแมตช์ ทั้งที่เขาสดๆ ใหม่ๆ ไม่ได้เจอใครมาก่อนมาเจอผมเนี่ยนะ แล้วคุณกำลังพูดถึงความยุติธรรมอยู่เนี่ยนะ เพียสผมว่าไม่ใช่แล้ว ผมว่าคุณไม่ใช่แล้ว
Hey, I said you weren't going to like it,
เฮ้ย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  ฉันก็ บอกแล้วนี่ว่าแกจะต้องไม่ถูกใจมันแต่นี่มันเป็นงานของฉันที่
but my job is to make sure this tournament ends in the ring.
ต้องทำการ
If I were you, I'd go get all the rest you can.
ตัดสินใจเกี่ยวกับ การจัดทัวร์นาเมนต์นี้ หรือว่าแกอยากจะให้ทัวร์นาเมนต์นี้มันจบไปเลยไหมถ้าฉันเป็นแกนะ ฉันจะกลับไปพักเท่าที่จะพักได้ในตอนนี้แล้วก็สู้ในแมตช์ชิงซะ ไม่งั้นก็ตัดทิ้งไป เย็ดเป็ดนี่คือนายชั้นดี ดีน่าเตะมากเลยครับผมไอ้เปรต ข่าวด่วนข่าวด่วนจาก WWE นะ โดยการที่ทางด้านของไอ้เจ้าพารากอนกับไอ้เจ้าบิ๊กอีเนี่ยมันสู้กัน จนมันบาดเจ็บทั้งคู่ เลยไม่มีใครที่สามารถเข้าไปสู้ได้ในรอบชิงชนะเลิศของ King of the Ring นะฮะ สุดท้าย yuujiro เนี่ย โอ้โห จะได้เจอกับใครนะครับผม ไม่ใช่ใครอื่นฮะ จะเป็นแรนดี้ออตันนะครับผมที่เข้ามาแทนที่นะฮะ oh my god ฉันไม่เคยชนะ King of the Ring มาก่อนเลยนะ แล้วดูเหมือนว่ารอบนี้เนี่ย ทุกๆอย่างมันจะเปลี่ยนไปแล้วเหรอนะ โทษทีนะ yuujiro เฮ้ย yuujiro no you trying to rest up ฉันรู้นะว่าตอนนี้แกพยายามพักให้ได้เยอะที่สุดจะเป็นไปได้เนี่ย แต่ว่า <laughs> มันมีอะไรที่ฟังแล้วดูดีกว่านี้ไหม King Randy King Viper The King Legend Killer The King of RKO อุ้ย ราชันนู่นราชันนี่ แม่เลือกไม่ถูกเลยเว้ย แกช่วยเลือกให้หน่อยทีได้ไหม เฮ้ย yuujiro ไม่ตอบฉันเลย ไม่ได้ยินหรือเปล่า เอ้ย ไม่เป็นไร ฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันคงมาได้คำตอบบนเวทีเนี่ยแหละ ก่อนที่ว่าฉันจะได้อัด RKO ใส่หน้าของแกนะ เดี๋ยวรู้กันครับ รอกูนอนเต็มอิ่มก่อนเดี๋ยวมึงโดน เอาครับผมนี่คือการเปิดตัว วันเดียว 3 ครั้งครับผมสำหรับ yuujiro นะฮะโอ้โหมาครับเปิดออกมาก่อนตอนนี้นัดต่อไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของ รอบชิงชนะเลิศของศึกทัวร์นาเมนต์ King of the Ring แล้วนะครับผมเพียงแค่ว่าไอ้เจ้าแรนดี้ออร์ตันเนี่ยแม่งเป็นเด็กเส้นอดัมเพียสครับผมโอ้โหได้หลุดเข้ามาชิงทั้งๆที่แบบว่าไม่ได้ปล้ำอะไรมาก่อน yuujiro เนี่ยปล้ำมาก่อนแล้ว2แมตช์เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นน่ะโอ้โหแรงนี่ต้องบอกว่า
Guys, the caliber of competition here is far different
น้อยกว่าแรนดี้ แน่ๆครับผมต้องมาดูว่าเราจะ ผ่านอุปสรรค
than what he experienced competing in independent promotions.
นี้ไปได้ยังไงนะผมยังไงเอาใจ ช่วย yuujiro กันด้วยแล้วกันนะ
He's had to adopt a different fighting style.
ฮะ เนื้อเรื่องแม่งกูคืออธรรม
WWE, the Apex Predator.
กลายเป็นอีดี้อธรรมกว่าครับผมไอเจ้าอสรพิษร้ายครับผมเขาถึงบอกว่าอย่าเจองูนะครับผมให้ตีงูให้ตายแต่ว่าถ้าเจอเอ้ยไม่ได้ไม่ได้มุกนี้มันเหยียดเชื้อชาติเหยียดอะไรพวกนี้ผมไม่เล่น
The Viper is here.
<laughs> เจองูต้องตีงูให้ตายครับผมอย่าไปแบบว่าเล่นๆกับงูฮะฆ่างูต้องฆ่าให้ตายแม่งเอ้ย สุดท้ายต้องมาเจอกับแกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอฮะแรนดี้ออตันจะเป็น King แรนดี้
A rare
King ออตันอย่างนั้นเหรอ
third generation
ข้ามศพฉันไปให้ได้ก่อนเด้อ
super. What a dramatic turn of events. A fresh Randy Orton is in the King of the Ring finals,
เอาล่ะครับผม กรรมการบอกพร้อมแล้ว ก็เริ่ม ครับผม นัดชิงชนะเลิศ
facing a superstar coming off a brutal semifinal match earlier tonight
King of the Ring โอ้โหวิ่งมา Sling Blade ก่อน ครับผมตามด้วยถีบหัว The Basement Dropkick นะครับผมอุ้ยหลบได้หลบได้
against Riddle. I think it's fair to say nobody saw this coming.
หลบได้ ก็ Sling Blade ไป
I'll tell you who definitely didn't see it coming.
สักทีนึงหัวหนึ่ง ก็ถีบตรง
Randy Orton's opponent.
เกรียน เข้าไปเต็มๆดังแปะไปเลย
No, and he can't like it either.
มึง
Orton's one of the most decorated superstars in
มานี่มานี่ ขออนุญาตจับมาไป
WWE history, but he's never been king of the ring.
คามิโกเดเยครับผมนี่ แทงเข่าใส่กระ
I think that changes tonight.
หม่อมเข้าไปกระทืบไอ้นี่มันหลบได้จังเว้ย superkick ไม่โดนโอ้โหโดนตบ
Orton's so evasive. He's starting to struggle here.
จับบิดมาไม่ได้ไม่ได้กูแก้ กลับครับผมต่อย
There's been plenty of action in this match, and the cost of that is really showing now.
กลับเลย มานี่ บิด เป็น โอ้โห Rolling Risto Kick ครับผมเต็มหัว
Oh, and through into a kick.
มานี่ครับออตันออตันไม่ต้อง มีแขน
Oh, man, right to the arm.
ไม่ต้องมีแขน
Hyperextend your elbow.
กระทืบหน้าเข้าไปอีกฮะกระทืบหน้าเสร็จปุ๊บ เฮ้ยทำไรทำไร จับ
Oh, trapping the arm.
บิดเป็นเตรียมตัว งัดกับเข่าครับผมโอ้ โห Rose Plant นะท่านี้
The Viper in bad shape here. This can't be how Randy Orton envisioned this match going.
เฮ้ยแรนดี้ ผมมาเริ่มแมตช์ด้วย การที่ขาเนี่ยเป็นสีเหลืองนะแต่ว่าแรนดี้เริ่มจากทุกอย่างดีหมดตอนนี้มันจะไม่ดีแล้ว
Into the corner he goes, a perfectly placed target.
มานี่มานี่จับ เวียงมาอัด turnbuckle เสร็จปุ๊บกระโดดถีบ เป็นชาวนั้นของ shotgun dropkick นะฮะแล้วต้องตามต่อเนื่องเลยเอ้ยไม่ใช่ขึ้นเชือกขึ้นเชือกไม่ใช่
Oh, what a drop kick. Up the turnbuckles.
ขึ้นเชือก
What's he gonna
ท่านี้มันต้องเอาไว้ขึ้นเชือกต่อ
to the sky?
Spiral Tap สวยมากครับผมโอ้โหเต็มเต็มเสร็จปุ๊บกระโดดกระทืบแรนดี้เข้าไปอีกเตะให้ล้มฮะ มานี่มานี่แรนดี้ท่ากูจะมาแล้ว signature move กูจะมาแล้วเหวี่ยงแม่งอัดกับ turnbuckle จับมา เอ้าปะโถเหวี่ยงดันใช้ท่า เดิมฮะ
Hard whip into the corner.
missile dropkick shotgun ไม่ใช่
Drop kick.
missile พูดผิด
Beautiful. And he's just flaunting his skills now.
เสร็จปุ๊บมานี่กู ไม่ขึ้นละขี้ เกียจขึ้นละ
Yeah, he's firing on all cylinders.
ขออนุญาตนะครับเหวี่ยงมา จับ
I am afraid of what we are about to see.
forearm smash หนึ่งที เสร็จปุ๊บ springboard เป็น DDT ครับผมโอ้โหขอบเวทีบอกได้คำเดียวว่าหัวเล่นอะไรวะเนี่ยอ๋อ yuujiro ตกลงมีอสูรหรือเป็นลิงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแรนดี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเวทีขึ้นไปขึ้นไปขึ้น
Here he comes, sliding back
ไป เสร็จปุ๊บ ขึ้นมา ปุ๊บเรียกมัน
He's getting up, but there's danger in front of him.
ลุกก่อนนะผม เตรียมตัวนะฮะ ใส่ท่านี้ Phenomenal Forearm โอ้โห สวยมากครับ เสร็จปุ๊บ ต่อเนื่อง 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 ต่อเนื่องด้วย
Hold your breath.
630 โอ้โห เชี่ยไม่น่าเลยกูโดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้ว โดนกระทืบ แขนครับผม
Carefully placed stomp to the arm.
เป็นไงล่ะ ฉันนี่แหละคือคนที่เก่งที่สุดยังไงล่ะ การเป็นราชามันต้องเป็นฉัน ไม่ได้ กูอยากเป็นราชาอสูร ใจเย็น ทำไรอะบิดแก้ดิ บิดกูแก้เลยครับผม จับบิดเป็นทอร์นาโด DDT เออ เนี่ยแหละ มึง สู้นักใช่ไหมแรนดี้ สู้นักใช่ไหม มานี่ มานี่ บอกให้มานี่ ถีบ โอ๊ย เชี่ยหล่นเองนะนี้ เนี่ยแหละ ดีว่าตอน Royal Rumble เราไม่โดนแบบนี้เลยนะฮะ
Right now,
คือถ้าโดนทีนี่คือแม่งเอ้ย เนื้อเรื่องเปลี่ยนเลยอะพ่นพิษ อุ้ยไม่โดน เฮ้ยจับจับ
Looking for more damage here.
ยก สวยแล้วโอ้โห back suplex กระทืบอีก เตะจับขาคืนได้แล้วจ้า หักขาคืนด้วย Dragon Screw นะฮะ เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันลุกขึ้นมาก่อน มึงลุกลุกลุกกูพ่นพิษคืนนี่ไง ไอ้สรพิษ เสร็จปุ๊บ เตะจุดโทษเลยนี่ไงท่ามึงหรือเปล่าครับแรนดี้
Yeah, this match has not been kind to him.
เสร็จปุ๊บ ขอ เปิดโต๊ะก่อนเลย ละกัน
Randy Orton is slipping, but he still might have an RKO in his back pocket.
มาเล่น เสี่ยงๆกันนิดนึง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองมานี่แรนดี้มาอัดกับโต๊ะผู้บรรยายมึง เสร็จปุ๊บจับยังไงฮะ ยกบอดี้สแลมวางไว้ที่บนโต๊ะนะฮะ ก่อนจากต่อยสักหนึ่งที
He have planned here? A little birdie told me bad things are coming this way.
ดูเหมือนว่าเขาจะมีแผนอะไรนะผมใช่ เขาเรียกว่าแผนเสี่ยงไงล่ะ คือถ้าไม่โดนเนี่ยลำตัวกูก็พังไปเลย แต่ถ้าโดนมันจะเป็นอะไรที่เท่มากและ โอ้โหสวยครับผม diving moonsault กับโต๊ะผู้บรรยาย หักไปเลยครับ
It's too late for help, Saxton. There's only mayhem and destruction from here on out.
เสร็จปุ๊บ ขึ้นไปบน เวทีแรนดี้ กูขึ้นตาม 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 เสร็จปุ๊บ เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวที่จะจบกันด้วย Superman Punch โอ้โห เต็มๆฮะ และขอจบสวยเลย จบสวย จบสวย มานี่ มานี่
Able to stop the Viper once and for all right here.
เราจะ จบด้วย The Boom ครับ คุณผู้ชม จะจบด้วย The Boom เตะและแข้งได้ด้วย จบแล้วแบบนี้ครับผม เสริมแรงมาเป็น The โอ้ยดานี้ มันหลบ The Boom ได้ ไม่ใช่อะไรแค่นั้นนะ คือถ้ามันมาแล้วด้วยแก้ได้ครับผม บิดเป็นทอร์นาโด DDT ใหม่ โอเค โอ้แล้วต้อง โอ้โห ถ้าต้องเก็บเกียรติเองนานแน่ เดี๋ยวก่อน เปลี่ยนแผนก่อน เปลี่ยนแผน เหวี่ยงแม่งไปอัด turnbuckle วิ่งมา Helluva Kick โอ้โห แตกแล้วครับผม สวยพี่สวย
Better days.
แตกใช่ไหม แตกใช่ไหม มึงมานี่ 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 หมองู ตายเพราะงูนี่แหละ RKO เออ แต่ว่าไม่กด ไม่กด มึงมาโดนนี่ มึงมาโดนนี่ฮะ ไอปากดี โดน Hell Gate เข้าไปครับผม ประตูนรกจงเปิด โอ้รัวรัวเรียบร้อยครับผมวู้ฮู้ <laughs> เอาชนะแรนดี้ออตันไปได้ครับผมนี่ขนาดว่าเราปล้ำมาก่อนตั้ง2แมตช์นะฮะโอ้แรนดี้ก็ยังแพ้กับเราอยู่ดีครับผม
He's done it! Despite having to compete twice in one night and then face a completely rested Randy Orton, he overcame the odds and is now the new King of the Ring.
แล้วก็ทำได้ สำเร็จครับผม แม้ว่าจะต้อง ปล้ำถึง 2 แมตช์ภายในคืนเดียวนะฮะแต่ว่าเขาก็ผ่านอุปสรรคทุกๆอย่างมา ได้ จนทำให้เขากลายมาเป็นราชาของเวทีนะครับผมหรือ King of the Ring เยเด้
Yeah, Randy Orton thought this was his golden opportunity to capture the one accolade that's evaded him throughout his career, but
โอ้โห ใช่แล้วแรนดี้คิดว่านี่น่าจะเป็น โอกาสอันดีนะฮะที่เขาจะทำให้ตัวเองนั้นได้กลาย เป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ
it just wasn't his night.
ประสบความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในอาชีพแต่ว่า ทำให้สำเร็จ
Without a doubt, this is a career-defining moment for this superstar.
ฮะ เอาแล้วผม นี่น่าจะเป็นหนึ่งใน การทำ career ที่
All hail the new king.
ดีมากๆเลยของยูจิโร่นะฮะ All hail King คนใหม่ เรียบร้อยครับผมจบไปแล้วครับผมกับในเรื่อง King of the Ring นะฮะ เราก็ได้ราชาอสูรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหนานี้เอ้ยดีใจด้วยเว้ย King yuujiro แต่ไม่มีทางหรอกนะที่ฉันจะเปลี่ยนวิธีการทำตัวของฉันนะ bro ยังไงนายกับฉันก็ต้องเป็น bro bro เหมือนเดิมเลยนะ แล้วแต่นายถ้าฉันโกรธแล้วก็แกจะต้องมาจูบตีนของราชาอสูรผู้นี้ยังไงล่ะ โอเคครับผมสำหรับ part นี้ยูก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความสนุกมากๆนะครับผมถ้าชอบไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง G4YU กับเกม WWE 2K22 แล้วก็อสูรร้าย yuujiro อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวมาดู part หน้านะครับผม part หน้าเดี๋ยวผมจะขอลองจัดแจงเสื้อผ้าเขาใหม่หน่อยครับผมเพราะว่าตอนนี้yuujiro ไม่ใช่อสูรร้าย yuujiro แต่เป็นราชาอสูร yuujiro แล้วยังไงแล้วครับผมอย่าลืมนะครับผมถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม